สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอยู่ใน เอ่อ ซีซั่นถ่ายเรื่อยๆเปื่อยๆไม่มีอะไรมากนะครับ สิบห้านาที ครับวันนี้เรามา เล่นเรื่อยๆเปื่อยๆไม่มีอะไรทำมากสิบห้านาที จบไหม ครับนี่คือหน้าจอผมนะครับ ครับนี่คือเกมที่ผมทั้งหมดมีแล้วก็รวมเกม Subway ด้วย วันนี้เรามาเล่น Subway ดีกว่าไหมมั้ง Subway แหละมั้งเนาะไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ Subway นั่นแหละ ตอนนี้ผมได้เล่นไปแล้วครับนิดนึง เดี๋ยวให้ดูสถิติสูงสุดนะครับไม่ได้มาเล่นเกมนะบอกเลย ไปเรื่อยเปื่อย นะครับช่วงนี้จะเงียบนะครับไม่ช่วงนี้แหละเงียบเกือบทั้งตอนแน่ อาจจะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรแทรกมานะครับ เสียงขี้โมกผมนั่นแหละ โอ้ยเล่นมือเดียวอยู่ด้วยเนี่ย เล่นมือเดียวอยู่นะเมื่อกี้ อย่าดูตรง high score นะอย่าดูนะ ไปไป ไป ผมได้กากมากเลยครับชนแล้วเอะ รอแป๊บนึงครับ เนี่ยผมได้กากมากเลยสี่สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสองเองครับ มีคนแฮ็กนะครับเลขที่หนึ่งนะครับ นั่น channel เขาก็มีนะครับคนแรกนะครับที่ได้ที่หนึ่งนะครับชื่อว่า คิวคุงเกมเมอร์นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะ โอเค นี่ตัวที่ผมมีก็มีแค่สามตัวเองนะครับนี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้กำลังเก็บเติงเก็บตังค์ซื้อตัวนี้นะครับ เนี่ย ซื้อตัวไหนคุ้มกว่านะ หมื่นสองเหรอ สามหมื่น นินจาเท่าไหร่ เจ็ดพัน เจ็ดพันเองเหรอ ตัวเนี้ยเจ็ดพัน เออเออมาเล่นอะไรดีวะ ตัวนี้ถูกสุดละเนี่ยเจ็ดพันเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก สเก็ตบอร์ดก็ได้แค่สองอันนะครับ ครับ ไปแล้ว ไปเล่นกันเลย ลืมเปลี่ยนตัวว่ะ มาเลย เย่สเก็ตบอร์ดอันเนี้ยมันได้ฟรีทุกคนนะครับ ทุกคนอาจจะเล่นเป็นอาจเครื่องผมอาจจะแหลกนะครับ อะไร อะไรวะ ชนแม่งเลย ชนแม่งเลย แฮ่ถูกเว้ย ไปดีกว่า เบื่อแล้ว อาจจะมึนหน่อยนะครับ เพราะหน้าจอผมมันเป็นแนวนอนแนวตั้งแนวอะไรไม่รู้ของมัน เล่นเกมอะไรดีวะ แซสี่ซอฟเฟ นี่มั้ง เล่นลองเล่น Minecraft เล่นดีกว่า อืมเล่นจุดสี่ด้วย เล่นดีกว่า เล่นดีกว่า ที่นี่ที่ไหน อ๋อ ที่นี่ แล้ว หนึ่ง สอง เสื้อหายไปไหนวะ สาม เสื้อหาย เครื่องอัตโนมัติ เครื่องใส่ชุดอัตโนมัติ จึ๊บ นี่ไง เต็มเลย นี่ครับ ใส่ชุดอัตโนมัติแล้ว เย่ ส่วนนี้ประตูนรกเปิดปิด หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ เปิดอีก แหม ประตูเปิดด้วยกรอบรูป นี่เป็นไง เป็นไง เอาเฮ้ย ใส่เออ อันนี้ประตู ประตูล่องหนนะครับ นี่ ยาก ดูแล้วกดสุดแล้ววิ่งนะครับ ดูดูวิ่ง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  มันต้องทำหนทางไหน ข้างนี้ก็ไม่ออกนะครับ เล่นอะไรดีไม่มีเพื่อนให้เล่นเว้ย สักวันเดี๋ยวหาเพื่อนมาเล่นให้ได้นะครับ เฮ้ย อาจจะเออ เหมือนเดิม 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 เอาเย้ย เออ แค่เนี้ย เปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกม ไม่หนุก ไม่หนุก ที่ไหนอะอ๋อ ตรงนี้รู้แล้วที่ไหน เล่นแอบมาเล่น Survival แล้ว นี่เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย จนเกิดผมตรงนั้นครับ นี่เดี๋ยวตามมา ตามมา ตามมา นี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ชี้เลยเนี่ย แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย แล้วเดินไปเดินมา เฮ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วผมได้สร้างบ้านแล้ว เจอของเหล็กด้วย แล้วเจอเพชรแล้วด้วย นี่ไง ต่อเติมเลย ไปดูเหมืองดีกว่า นี่ย้ายบ้านนะ โอ้โห ขี้เกียจไปไม่ต้องไปหรอก กลับและกลับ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  ไม่ถึงสิบห้านาทีไม่เลิก เกมอะไรดีวะ เกมอะไรดี เบื่อว่ะ แซดซีก็ได้ เล่นทุกเกมที่มี ส่วน Minecraft อาจจะเลิกไปแล้วนะครับ ไอโปรเจกต์นั้นครับ ไปไป ไปไป ไม่ต้องหรอกไป ไป ดูดูเงินครับ ดูเว็บพอนกันปืน เฮ้ย สิบเลย เฮ้ยเปิดว่าสิบไม่หนี ไปเล่นดีกว่า เล่นไปก็เบื่อแล้วเนี่ย นี่รวยจ่ายไป หมุนดูสปินมีเฮดได้แล้วได้แล้ว เออนี่ไง วางเลยหมด โอ้ยปิดขออนุญาตปิดเสียงเกมครับ มันดังไป เปลี่ยนอาวุธดีกว่า ตุ้ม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  ตุ้ม จบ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 พอพอเลิกเลิกเลิก อาจจะภาคไม่ค่อยสนุกเท่ากับ channel นี้ครับ เดี๋ยวเข้า YouTube ก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังชาร์จแบตเล่นอยู่ครับ แก๊กก็ดี แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง เนี่ย ฝากติดตาม channel นี้ด้วยครับ เนี่ย channel นี้ครับ คิวคงเกมเมอร์ ซี เอช นะครับ นี่ครับ โปรโมทช่องแป๊บ โปรโมทช่องให้เพื่อนครับ เพื่อนผมเองเพื่อนผม คลิปแรกพูดอย่าด่ากันนะ ฟัง intro มันกันดิ ลืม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  ลืมเปิดเสียง ขอโทษนะครับ ลืมเปิดเสียง ลืมเปิดเสียง เดี๋ยวจ้าวเต็มเรื่องอะไรวะ เอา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  โปรโมทช่องนะเว้ย อย่าด่ากูนะ ถ่ายมั่วๆ ตอนที่สอง ตอนที่สองจบ โอ้ เบื่อเบื่อ ไปแล้ว ตอนนี้ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วย ขอร้องนะ บอกเพื่อนนะ ไม่มีอะไรดูดูช่องนี้ น่าเบื่อกว่าเดิมอีก ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า